สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับดราม่าระอุหอมแก้มนักร้องหวั่นซ้ำรอยพระเอกหมอลำคงปฏิเสธไม่ได้แน่นอนนะครับทุกครั้งที่มีศิลปินขึ้นเวทีร้องเพลงแม่ๆทั้งหลายก็มีวิธีการแสดงความรักความชื่นชมศิลปินของตัวเองต่างกันออกไปเช่นการคล้องมาลัยการจับมือการถ่ายรูปและการหอมแก้มโดยล่าสุดนะครับเป็นกระแสจนได้ครับเมื่ออยู่ๆมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งโพสต์ข้อความทำนองติติงสำหรับผู้ที่ชอบหอมแก้มศิลปินซึ่งการแสดงครั้งนั้นคือไรอัลกาจบัณฑิตโดยเจ้าตัวบอกว่าหวั่นซ้ำรอยพระเอกหมอลำหอมแก้มนางเอกอายุ15โดยมีข้อความระบุนะครับว่าไปไม่ทันเพิ่งรู้เมื่อไหร่จะเลิกหอมแก้มน้องกันน่ะอายุเยอะไม่ได้หมายความว่าคิดจะทำอะไรก็ได้หรือเปล่าศิลปินไม่ใช่วัตถุทางเพศนะนึกจะขอหอมอะไรก็ได้แบบนี้ควรเลิกได้แล้วสมัยนี้ไม่ใช่ยุคก่อนนะแล้วมันทำให้ภาพน้องดูไม่ดีอีกด้วยเพิ่งจะมีดราม่าพระเอกหมอลำหอมแก้มผู้หญิงบนเวทีไปคนนอกมองมาข่าวตีไปมีแต่เสียกับเสียพอมีคนหนึ่งทำคนอื่นก็อยากทำอีกสงสารเด็กมันบ้างเถอะเขาไม่อยากขัดคุณทั้งที่จริงๆมันดูไม่ดีกับเขาด้วยรอบหน้าถ้าเจอห้ามกันหน่อยเถอะว่าจะไม่พูดละเหลืออดจริงๆต่อไปต้องกันเป็นพิเศษเลยไหมโมโหใครจะเกลียดนี่ก็เกลียดนะไม่สนใจแต่น้องไม่ควรมาโดนอะไรแบบนี้อย่าดูถูกอาชีพน้องน้องมีเวลาให้ถ่ายรูปเนิ่นนานขนาดนี้คนอื่นๆเขาไม่ได้ให้ขนาดนี้ด้วยซ้ำอย่าเอาสิทธิ์อะไรก็ตามมาล่วงเกินศิลปินหลังจากมีโพสต์ดังกล่าวออกมาแล้วนะครับก็มีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอาทิเห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะคุณย่า save ตัวเองอย่างสุดๆอยู่แต่บ้านไม่ไปในที่ที่มีคนแออัดโควิดยังมาหาได้เลยเป็นแล้วหายก็โชคดีแต่อาการหลังโควิดไม่ดีเลยนะคะสำหรับคนที่ต้องใช้เสียงเพราะจะเหนื่อยง่ายพูดพูดไปเสียงจะแหบพร่าเสียงไม่ออกขนาดคุณย่าเป็นครูสอนหนังสือยังมีปัญหาเลยช่วยๆกันค่ะเข้าใจนะคะว่ารักแต่ขอให้รักอย่างมีสติค่ะรักทุกๆท่านนะคะอีกหนึ่งข้อความนะครับบอกว่าดีค่ะต้องปกป้องน้องเอาไว้ก่อนถ้าติดโควิดจะทำยังไงปัญหาใหญ่กับน้องเลยล่ะเพราะคนที่ติดโควิดร่างกายจะเปลี่ยนแปลงเสียงระบบหายใจมันจะเปลี่ยนไปหมดห่วงค่ะเมื่อคืนเห็นแล้วอยากทำอะไรสักอย่างกับคนคนนี้แต่ก็ทำไม่ได้สงสารน้องร้อนมากๆอีกหนึ่งข้อความนะครับระบุว่าไม่เกลียดจ้าการหอมเป็นการแสดงความรักแต่ต้องรู้จักให้กับคนดูสถานที่หรือความเหมาะสมเมื่อมี1ต้องมี2และ3ตามมาซึ่งในความเป็นจริงแล้วเราไม่ใช่สายฝอเก็บความรักไว้ในสถานที่ของมันเข้าใจว่าน้องไม่คิดมากแต่เราคิดนำหน้าน้องไปแล้วอย่าว่าหอมเลยกอดยังไม่กล้าอยากหอมอยากกอดอยากจิกแก้มแค่เราพูดน้องก็รู้แล้วก่อนไปเจอน้องเชื่อปะเราเองต้องทำตัวอย่างไรเล็บมือเท้าเสื้อผ้าหน้าผมต้องให้สะอาดน้ำหอมฉีดจนฉุนเพื่อเจอน้องเขาคนสาธารณะคนของประชาชนเราทำอะไรได้ไม่มากไปกว่าเกาะเอวถ่ายรูปก็พอนี่ก็เป็นข้อความที่หลายคนนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นหลังจากที่มีโพสต์ดังกล่าวออกไปนะครับถือว่าเป็นดราม่าที่ร้อนระอุในขณะนี้เลยก็ว่าได้นะครับถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับไรอัลกาจบัณฑิตนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ